การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญ เป็นชื่อของความสุข บุญชำระจิตให้ผ่องใส บุญเป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงบุญญาติได้ บุญตัดรอนวิบากกรรม ทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเราที่เราจะต้องมี มาก ถึงคราว ใกล้ละโลก ก็จะชิงช่วงช่วงชิง ระหว่างบุญกับบาป ถ้าเกิดว่าบุญมากก็ปลอดภัย ถ้าบุญน้อยก็ไม่ปลอดภัย เรากำลังต่อสู้กับ กิเลสโลภโกรธหลงและวิบากกรรมเก่า ฝ่ายบาป ซึ่งจะคอยส่งผล ให้เรามีความทุกข์ มี ความทรมานเจ็บปวด ความยากลำบาก สารพัดที่จะเป็น แต่กิเลส คอยบังคับให้กระทำกรรมชั่วตลอด เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำกรรมดีทำบุญให้มากๆให้ต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้ต่อเนื่องและมากยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อไปตัดรอน วิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อน ที่ถาโถมเข้ามา แต่บุญมากอุปสรรคน้อย บุญน้อยอุปสรรคมาก เราจะต้องไม่มีอุปสรรค เพราะเรามีโอกาสสร้างบุญ เพื่อไปตัดรอนบาป ในหลายๆเคสที่ ทำบุญปล่อยปลา ตลอด7 วัน ปล่อยโค ถวายพระทานและสังฆทาน ก็ทำให้ออกจากห้อง ICU ได้อย่างปลอดภัย หรือคุณยุวดีนี่ นอนมาแล้ว ผมไม่มีแล้ว ป่วยเต็มที่แล้ว อาการสุดท้ายของมะเร็ง ปล่อยโคปล่อยปลาอย่างหนัก ปล่อย50 กว่าตัว ทำบุญทุกบุญอย่างหนัก ทานศีลภาวนาสร้างโบสถ์ พระไตรปิฎกและทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ถวายพระทหารยารักษาโรคอะไรต่างๆมากมายทำให้หายได้ ด้วยบุญ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำบุญ เพื่อ เอาไปตัดรอนบาป ทำบุญให้ใจใสให้มากขึ้น มากขึ้นให้กิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลงมันเบาบางลง มันเบาบาง โอกาสที่จะทำบุญ อย่างเราจะปล่อยปราณปล่อยโคนี่ มันทำไม่ได้ทุกวันถ้าเกิดว่าไม่มีชมรม เราจะไปจัดปล่อยเองไปทำเองอะไรเนี่ยมันลำบาก ให้มีชมรมปล่อยปลาประชาเจดีย์ ทำให้เราท่านทั้งหลายมีโอกาสได้ทำบุญนี้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องถือโอกาสนี้ทำบุญบ่อยๆทำให้มาก ความเจริญรุ่งเรือง ได้ก็เพราะบุญ สั่งสมบุญมากๆคุณยายสอนเอาไว้ ทำบุญมากๆเป็นใหญ่ด้วยบุญ ปกครองด้วยบุญ อยู่ที่บุญเท่านั้น บุญจัดสรรคือถึงคราวเราละโลก บุญก็จัดสรรเราให้อยู่ในวิมาน บริวารรัศมีแสงสว่าง ที่เป็นสมบัติอย่างนั้นอย่างนี้บุญก็จัดสรร มาเกิดเป็นมนุษย์บุญก็จัดสรร ให้อยู่ในครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ให้พบวงบุญวิเศษในสร้างบารมี แม้เข้ามาอยู่ในวัดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ในองค์กรเนี่ย ก็บุญจัดสรร <coughs> บุญก็จัดสรรไปตาม กำลังบุญเก่า ตามหน้าที่นั้นๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยบุญจริงๆบุญจัดสรรเราก็จะต้องจัดสรรบุญ ก็คือทำบุญ ให้ปีติก่อนทำปีติกำลังทำปีติหลังจากทำให้มากๆทำแล้วตามระลึกนึกถึง คนหนึ่งตามทำบุญแล้วไม่ตามระลึกนึกถึงบุญนั้น บุญก็จะน้อยกว่า คนที่ทำบุญแล้ว ตามระลึกนึกถึงบุญนั้นด้วยปีติคนลุกสู้ชูชัน บุญจะน้อย เพราะนั้นต้องทำบุญให้มากๆแล้วก็มากๆจริงๆ ทำบุญแล้วก็ทำตลอดทำตลอดไปจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม เรื่อง พระ เรื่องปา ติมิงคละ ครั้งสุเมธดาบส สร้างบุญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า แต่รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระนามว่า ทีปังกร จะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะโคดม เพื่อนของสุเมธดาบส ก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นได้รู้ เรื่องราวการพยากรณ์นั้น จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนชื่อโคตมะ ต่อมาเวียนว่ายตายเกิด สุเมธดาบสก็สร้างบารมีเต็มที่มาเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดบารมีเต็มเปี่ยม ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าสมณโคดมโคตมะ ส่วนเพื่อนนั้นก็เที่ยวเวียนว่ายตายเกิดไปบุญบ้างบาปบ้าง คบคนพาลทำบาป ในชาติที่พระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้แล้ว เป็น พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เพื่อนคนนั้นไปเกิดเป็นปลาใหญ่ ปลาใหญ่มาก เรือเดินทะเลมา ในสมัยโบราณก็เป็นเรือไม้ อ้าปากจะฮุบกิน ชาวเรือเห็นอย่างนั้นนึกถึงที่พึ่งพระพุทธเจ้านึกถึง พระโคตมะช่วยด้วยพระพุทธเจ้าโคตมะช่วยด้วย ปลานั้นนึกได้ทีเดียว ว่าเราเนี่ยมัวแต่ทำบาป ไม่ยอมทำบุญเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นั่นเพื่อนเขาเป็นพระพุทธเจ้าไปแล้ว อย่างนี้ ไปนั้นต้องทำบุญ แล้วก็ทำบุญให้ต่อเนื่องด้วย ผลของบุญจะส่งถ้าไม่ทำบุญบาปก็ส่งผล อีกคนหนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าอีกคนหนึ่งจะเป็นสัตว์เดรัจฉานทำบาป ต่างกันอย่างนี้เพราะนั้นต้องทำบุญ ทำให้มากด้วย เราก็ปรายปลากันมาแล้ว ตลอดระยะเวลายาวนานมาก ต่อเนื่องทุกวันทีเดียวฝนตกแดดออกลมพัดน้ำท่วมรถติดโควิดล้อมวัด น้ำแห้งโดนว่าโดนด่า ทำลาย นิเวศอะไรต่างๆโดนขอร้องให้หยุด <laughs> เราก็ยังมาปล่อยปลาของเราด้วยความสุขด้วยปีติในบุญ เราอยากได้บุญเนี่ยที่ว่าไปแล้ว โดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรม ปล่อยปลาบูชาเจดีย์ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าก็ได้รับฟัง ปัจจุบันนี้ก็มีซูม พระอาจารย์ก็มี Facebook ถ่ายทอดไปทั่วโลก ทุกคนก็ได้รับรู้บุญและได้ทำบุญได้เป็นเจ้าภาพแม้นอยู่ไกล ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้าอย่างยิ่ง รวมถึงเจ้าภาพวันนี้และเจ้าภาพที่ผ่านมา เจ้าภาพในอนาคต และทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ ก็ขอให้อาโกและหมู่คณะทีมงานทั้งหมดทุกท่านทุกคน อายุยืนแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปพระธรรมกายสว่างไสวยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นอุปถากเบอร์หนึ่งของวงบุญพิเศษตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ
เรามาปล่อยปลาก็จะได้หนึ่งได้อายุ หนึ่งได้ชีวิตสองได้อายุสาม ได้ความสุขสี่ได้อิสรภาพ 5ปลอดภัย 6ไร้เวร 7ฟังธรรม 8สมาทานศีลรับไตรสรณคม 9มีเมตตา 10กรุณา 11ถวายบุญแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อสร้างวัดให้เป็นวัดที่ดีที่สุด สร้างพระให้เป็นพระที่ดีที่สุดสร้างคนให้เป็นคนที่ดีที่สุด ทำบุญมากมาย ศูนย์กัลยาณมิตรทั่วประเทศศูนย์สาขาทั่วโลก ทุกคนทุกแห่ง มีหมดทุกเกาะแก่ง หลวงพ่อก็จะสอน ลูกศิษย์ให้เข้าถึงธรรม โดยปฏิบัติธรรมพร้อมกันทั่วทั้งโลก ในวันบูชาข้าวพระ <coughs> ในวัน สำคัญทางพระพุทธศาสนา ถ้าถ่ายทอดเสียงไปทั่วโลกกันทุกเช้าวันอาทิตย์ทุกบ่ายวันอาทิตย์ วันมาฆบูชาวิสาขบูชา22 เมษายน แล้วก็วันคุ้มครองโลกวันอะไรต่างๆมากมาย ให้คนทั้งหลายได้ปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงธรรม จากคนมืดให้เป็นคนสว่างจากคนไม่รู้ให้เป็นผู้รู้จากคนชั่วเป็นคนดี จากคนธรรมดาให้เป็นเนื้อนาบุญจากไม่มีปัญญาให้ มีปัญญาเหมือนทำขยะให้เป็นปุ๋ย ทำคนมืดให้เป็นคนสว่าง ทำโลกที่มืดให้เป็นโลกสว่าง Change the world เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อสำคัญมาก มีพระคุณมากพระคุณอย่างยิ่ง ทั้งสอนทั้งอบรม ให้กำลังใจให้วิธีการให้สถานที่ เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคอย่างดีที่สุด อย่างดีที่สุดจริงๆและเราก็มีโอกาสได้ทำบุญติดตามหลวงพ่อได้รับฟังคำสั่งสอน case study เรื่องโลกนี้โลกหน้า ministry เรื่อง เทเหล้าเผาบุหรี่เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องเปรต ผีปอบผีกระสืออะไรรู้จักรู้หมดมีหมด พญานาคคุด รู้หมดนิพพาน ภพสาม รู้หมดวาดมาให้ดูให้หมด เพราะนั้นไม่มีใครแล้วในโลกนี้ ที่จะปฏิบัติธรรม บรรลุธรรม มีญาณที่แม่นยำ เกินกว่านั้นสามารถถอดภาพ ที่เห็นนั้น มาให้ได้อย่างชัดเจนประติมากรรม ที่เราได้เห็น เพราะฉะนั้นหลวงพ่อพูดแล้วก็ เวลาไม่พอ เราก็จะถวายบุญ แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นครูบาอาจารย์ ผู้ให้กำลังใจ ชี้ทางสว่างให้ นำทางสว่างให้กับเราให้กำลังใจผลักดัน ให้เข้าถึงธรรม ให้ที่สัพยะสถานที่อาหารบุคคลธรรมะ ต่อเราและก็ต่อโลก ตักบาตร10,000 รูป 20,000 รูป ทหาร ทั่วประเทศไทย ข้าวสารอาหารแห้งไป4จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำวัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง หล่อหลวงปู่ทองคำผู้ คนพบวิชาธรรมกายพระผู้ปราบมารมีจริงๆหล่อเป็นทองคำให้ดูเลยนี่8องค์ เส้นทางมหาปุจริยาจารย์มากมาย ก็ขอกราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อขอน้อมถวายบุญทุกบุญ ลูกๆก็น้อมถวาย ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่ออายุยืนแข็งแรง มีญาณ รู้เห็นที่ชัดเจนมากยิ่งยิ่งขึ้นไปมากยิ่งยิ่งขึ้นไปมากยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เป็น หลักใจหลักใจเป็นที่พึ่งของลูกๆต่อไปด้วยเถิด ลูกๆก็จะอยู่ใต้ร่มเงา แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งประพฤติตามคำสอนตลอดไป ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพ ปล่อยโคได้ณบัดนี้ โส อันทรันโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโหสุหิโตโหหิสหสัพเพหิยานติปิสาอันทรัตธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรหาสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยานติปิเตอันทรัตธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรหาสุขิตาโหนทะสหสัพเพหิยันติปิภวันตุสัพพมังคลารังขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต สาธุสา ธุ สาธุ ขอให้ท่านเจ้าภาพ ทุกคณะจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณจงมีสมบัติจากกระพัฒจินไตยท่านใช้ในปัจจุบันเข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลันขอให้มีสุขภาพ พลานามัยที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสอ่อนกว่าวัยอายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจ ทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาล กาเสมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณ ขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อม สติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากๆ120 ปีแข็งแรงดูดีมา20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปรวยเร็วรวยไวรวยแซงอันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ
สาธุ
เราก็ไปเทปากันนะตั้งใจให้ดี อาราธนาหลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุมบุญให้ลูกหลานด้วย บุญนี้เป็นดัดรอนให้หายเจ็บให้หายป่วยหายไข้ด้วยเถิด072ชิตังเมเข้าถึงธรรม ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมสาธุสาธุ สาธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆประทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญา ปฏิสัมภิทา ปาฏิหาริย์ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นสาเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้ ทันในชาตินี้จงทุกประการเทอญ
สาธุ